ไป
อ๋อลืมทาแป้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องนาริตะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูก
ค่ะ วันนี้หนูอยู่กับแม่ยายค่ะ <laughs> ตุตะ สวัสดีค่ะ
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 วันนี้แม่ยายมาเล่นน้ำค่ะ
ยายมาเล่นน้ำหนองค่ะ
แม่ยายคิดฮอดน้องนาริตะ สวัสดีค่ะ
แม่ยายบ่ได้ลงทงหน้าค่ะ
วันนี้หนูสวยไหมคะ ถาม เอฟ ซี หน่อยค่ะ นาริตะ สวัสดีจ้าป้าแจ๋วสวยๆแต่เช้าจ้าขอบคุณค่ะ อันน้องเพิ่งตื่นค่ะนาริตะเพิ่งตื่นเมื่อเช้านี้อัน อันตื่นหกโมงให้ป้าเจ้าให้อันป้าอูมาเอาถาเมื่อเช้าเนี่ย ป้าอูมาเอาถาบานนี่อันพ่อป้าอูกลับเพิ่นก็รับต่อรับต่ออันฮอดอัน สี่โมงครึ่งค่ะน้องเพิ่งตื่น เพิ่งอาบน้ำแล้ว ทุจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านค่ะ เก้าสิบสาม ท่านแล้วค่ะ สวัสดีจ้าป้าเจ้าคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูแต่งตัวสวยไหมคะ หนูถาม เอฟ ซี หน่อยค่ะ นาริตะ สวัสดีค่ะ อาตูตาหน่อยอะนี่นะ จุจะน้อยกะจุจะน้อย มาแล้วคนสวยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หกร้อยห้าสิบแปด ท่านค่ะ มื้อนี้มาอันทักทาย เอฟ ซี ช่วงอันจะเที่ยงแล้วค่ะ จะเที่ยงแล้วน้องนาริตากะเล่นเดี๋ยวแม่ยาย กินขนมลูกตาลบ่ลูก ซิมซิมซิม กินได้เนาะแม่ป่าเนาะ
ได้ขนมมัน
แจ้ใส่ปากหน่อยๆบ่ลูก
นิดหน่อยค่ะ
ปรบมือค่ะ ปรบมือค่ะ อร่อยมากค่ะ <laughs> เพิ่นได้กินขนมเพิ่นแล้วอารมณ์ดี กินขนมลูกตาล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าหลาน สวัสดีค่ะ ตุตาคือผู้สาวแท้น้อว่าซั่น นี่ไงคะ เอาป้ารุ่นมาพอดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนอนกับป้าแม่นค่ะ ทุจ้า
ตบมือละ
ค่ะป้ารุ่น
สวัสดีค่ะ
<laughs> เพิ่นได้กินขนมเพิ่นดีใจเลย
ขนมอะไร
น้ำลูกตาลเออ
ยิบใส่ให้หน่อย
ทุจ้าอร่อยไหมคะ <laughs> เนี่ยนะปะรุ่น <laughs> สาวตอดจ้า สาวตอดมาอีกแล้วค่ะ เวลาน้องมาอยู่กับป้าจอแต่งตัวสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สินั่งไปเอาอย่างไรคนหน้าอย่างนี้
ถุงขยะได้ไหนเนาะ
มาพี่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 มา โอ้โอ้พี่มา
ตุจ้า เอา คุณลุงมาค่ะสวัสดี เอฟ ซี นะคะคุณลุง
ยัง
สวัสดี เอฟ ซี นั่นน่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ยังหลัง
วันนี้น้องนอนนำนอนอยู่ค่ะ
โอ้คือใส่สุดงามเลย
นอน สาวตอกปอก
ขึ้นมาหน่อย ฮัลโหล
สั่งไล่ได้หรือเปล่าเจ้านี่
ชุดชุดใหม่ป่ะ
แล้วแล้ว
ชุดใหม่ป่ะ
สุดใหม่จ้า
ชุดใหม่คืองาม
ชุดสวยค่ะ เอฟ ซี ฝากมาให้ เอฟ ซี ว่าจะเขียนน้องใส่สันว่านเนี่ย
ก็ได้ของผมงามเลย
เอายังขึ้นไปเลยหมด
ของผมป่าได้น่ะ
มา
ตุจะอะตุจะ เนี่ยแล้วลุงลุงตัดผมใหม่บ่ลูก
อืม
นาริตาแต่งตัวน่ารักแท้ลูกลาเอาหยังใส่ให้ก็บ่ดึงออกแม่นค่ะน้องนาริตาอีดีได้อยู่รุ่นเนาะ ใส่ของผมให้บ่เคยดึงออกจักเทื่อเนี่ยมันลุงมัน
เฮ็ดแล้วเรามาผม
ชุดสวยค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ส่งชุดสวยๆมาให้น้องใส่ค่ะ จะคว้างสุดนี่เบิ่งบ่น้อค่ะเนี่ยบ่นี่หมู่บ้านเพิ่นเบิ่งยังหมู่บ้านเนี่ย พุทโธไปกินขนมกับแม่ยายค่ะ กินขนมกับแม่ยายเลยค่ะ หนู
มาพี่มาพี่มา พอแล้วค่ะมันมีมะพร้าวเยอะ
หนู หนู มาเล่นยังน้ำบ้านลูก มาเด้อมาเด้อมาหาปลามาหาปลาเร็วๆ พุ่นละเฮ็ดปลารุ่นยังพุ่นละปลารุ่นเฮ็ดยังพุ่น
มาพี่มาพี่มา
ป้าแต่งป้าคือแต่งตัวให้ร้านงามแท้จ้าสมก็จะได้ร้านสาวบ่ค่ะ <laughs> สมก็อยากได้ร้านสาวบ่เนาะลูกเนาะ
อะไรยินว่ามีเสียงเอาผู้หญิงเด้อจริง เดี๋ยวมันเอาผู้หญิงเดี๋ยวโทรว่าอันนี้
อยู่กับป้าแจ๋วแต่งตัวน่ารักตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้นี้ล่ะ
ตะกี้นะอย่าลุ่น เอาผู้หญิงเด้อสั่นเขาว่า ไปดูไปทำแม่ญาติไปลูกปะมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาค่ะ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  มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านนะคะสวัสดีค่ะ ป้าลุนอยู่ไหนคะ หาป้าลุนค่ะ ป้าเจ้าปลารุ่นมาขึ้นร้านสาวร้านเขยทำดีมากค่ะสวยหล่อค่ะขอบคุณค่ะอันจะเบิ่งย้อนหลังอยู่ค่ะป้าเจ้าเขาได้เบิ่งอยู่เมื่อคืนนอนตะเว้นเพราะว่าน้องนอนตะเว้นเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนเมื่อคืนนอนแต่สองทุ่มนะนี่ตานะ
อ๋อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ถ้าเดินได้ถ่ายคลิปไม่เป็นสุขแล้วแมนค่ะเรียนนำแล้วบันถืออันยายไม่ได้ถือขากล่องเรียนน้ำหลาน <laughs> คือสิไปตะเบิงนะหนูเนาะ
มาหายายรุ่นมา
ห้องอันห้องผีเครียดตอนนั้น หนูไม่ไปลวก ห้องผีเครียดตอนผีเครียดซื้อรองเท้ากับอันกางเกงลืมมาเมื่อบ่ ป้าเจ้ามาขึ้นน้องตุ้ยก็น้องเครียดเก่งมากค่ะมวนค่ะค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องนะคะ แม่แพรวจ้ะมารับหนูวันไหนคะ <laughs> มื้อแรงค่ะ คือเป็นสาวคักเทมนีชุดสวยค่ะขอบคุณค่ะนาริตาจัง มาหาป้าหน่อยค่ะ อามาหาป้าหน่อยค่ะ บ่มาได้บัน ใส่อะไรก็น่ารัก ขอบคุณค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สองพันท่านนะคะสวัสดีค่ะหนูหนูอย่าเล่นต้องเถาผีเครียดลูก เอาไว้เอาไว้อย่าเล่น ไปหาแม่ยายคุณไป
เร็วมาเด้อมาเด้อ
ไปตั้งตั้งไข่ลมตั้งไข่ลม ตั้งไข่ล้มกระต้มไข่กิน
เล่นไม่ไปเรื่อยเป็น
เออ อ่ะนี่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 สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะเอาเอาดึงออกระบาดนี่ เอา ดึงออกระบาดนี่ เสร็จแล้วลูก
น้อยๆก็เปาะ
สวัสดีค่ะ นาริตะจัง
น้อยๆก็เปาะเอ้ยมาพี่
อย่าหักของป่าเด้ออีหนูน่ะ มาป่าใส่ไหไหมไหมใส่ไหไหม หักซะเนาะหักซะเนาะหักซะเนาะ หักซะเนาะ ป่าใส่ไหเบิ้ง ตุตา ตุตาโอ้ยสวยสวยค่ะสวยค่ะสวยมากเลยค่ะ ไปหาแม่ย่ายเอาหนูหุ่นละหุ่นละหนูหนูนี่ตะบ่
ขนมขนม
ตึง ไปหาแม่ย่ายไป หาแม่ย่ายเด้อไป
มาพี่
ไปหาแม่ย่าย ไป <laughs> ไปแล้วค่ะชุดน้องใหญ่ไปค่ะป้าแม่นค่ะชุดนี้ใหญ่จักหน่อยอยู่ค่ะอันป้าใส่ให้ เอฟ ซี ผู้คนฝากมาให้เบิ่งค่ะ มา ไปไปหาแม่ย่ายลูก
พี่พี่ตัก
ตาสั่งค่ะประสานขอบคุณค่ะ
อุ้ย โอ้ย
<laughs>
มันเจ้าลำบากแน่เนาะ
โอ้ยโอ้ย
ลูกยางตัวละ
สวัสดีค่ะป้าเจ้า เอฟ ซี เชียงรายค่ะเมื่อคืนคู่จิ้นสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ คนน้อยคือกวนป้าแต่เช้าแท้ให้ป้าอูมาเอาซอยแม่นค่ะแต่เช้าๆพู้น อันยองค่ะยายายเกาหลีมาแล้วดูทุกคลิปนาริตาน้อยเป็นยาเสพติดยายขอบคุณค่ะป้ารุ่น เขากำได้มื้อใดบอกบ้างหนาเอามากินนะซ่าน
จ้า
มากินป้าแจ๋วป้ารุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตอนออกห่วงออกหยังเดี๋ยวปลารุ่นก็สิ
ตอนเกี่ยวความวะ
ให้เบิ่งอยู่ตอนเกี่ยวตอนหยังละกะ แม่นหยังลูก
สวัสดีค่ะป้าแจ๋วชอบป้าแจ๋วเลี้ยงหลานดีมากเลยขอบคุณค่ะ
เกี่ยวอันเกี่ยวอัน
เย้ยสาวขี่อ่อนมาเนี่ยเหรอค่ะอ่อนปลารุ่น โอ้ย เอาคือซุ่มบ่ได้แหม กล่องคือซุ่มบ่ได้เนี่ย
หนู
ยุ้มเปล่าลูก
นุ่มเร็วไปเร็ว
หอมแก้มจักบาทแน่สั่น
ยุ่ง ยุ่งยุ่ง อ้าวไปล่ะ
หนูตั้งไข่ลูกตั้งไข่ เอฟ ซี เบิ่งเร็วตั้งไข่ลม ต้มไข่กิน
อ้าวยืนตรงตรงนี่ดอกเนี่ยเมีย
หนู
บ่ตั้ง
มือนี้บ่ตั้ง นาริตาใส่ชุดสวยจังเลย
ป้าฮอดเดี๋ยวป้าฮอดเลย
ชุดเอฟซีฝากมาให้น้องค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
มันร้อนบ่ลูก
นี่เดี๋ยวนมใส่ในถ้วยปากเขาส่งไป
กินข้าวลำข้าวลำยังเจ้า
อยากเรียนนี่ซื้อได้ยังนี่นะ อยู่กับป้าแต่งตัวน่ารักขอบคุณค่ะตุตะตุตะตุตะ อะตุตะ สาวตูตาหน่อยไม่หาป้ามาหรอก
เอ๊ะอีเนี่ย
มาเที่ยวหาป้าอยู่ญี่ปุ่นนะจ้าโอ้ยกลัวโควิดค่ะคือสิไปได้โควิดเศร้าหมดแล้ว <laughs> ป้าอ้วนคือมาเห็นน้ำป้าอ้วนกักตัวค่ะ
มันกักตัว
ป้าอ้วนกักตัว พี่เคสอันของตูตาหน่อยทั้งสวยทั้งเก่งค่ะขอบคุณค่ะป้าเจ้าจอยแท้ๆว่าสั่น หมุนหมุนหมุน วันนี้น้องมานอนด้วยเหรอคะนอนตั้งแต่ขึ้นบ้านเหรอคะนอนสองคืนแล้ว คนสวยแกล้งผ้าให้ตื่นแต่เช้ามาหาป้าลูกมา จะใส่ชุดนั่นบ่ลูก หนู
เสียงก็คือจังเอาลงนี่
หนู สวัสดี เอฟ ซี สองพันสามร้อยท่านค่ะ อยากยืนได้ยังเนี่ยนะ
เมียเมียขันอยู่เดียวเพิ่นว่างอยู่เด้ นั่น บ่หลงว่าหันมาหา
บ่ไม่เป็นไรค่ะ เก่งค่ะ
เพิ่น
เก่งค่ะ
ยังสิหันมานี่โอ้อยู่เพิ่นสิว่างโหลดตัวคันเพิ่นนั่นยืนได้
เอาก็ลุกขึ้นตัว
มาหาป่ามาย่างมาตุตะมาตุตะย่างมาหาป่าเร็วๆป้ารุ่นบ่นั่นว่าซั่น
อ้าวเพื่อจ้ะ
แม่นคันค่ะป้ารุ่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้ารุ่นเพิ่นกำลังจะเฮ็ดหยังตัดต่อคลิปเพิ่นคือ เพิ่นฮอด
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ <laughs>
หืม
ฮึ
อืม
หาป่าเด้อ
ติด ติดตามเพจป้ารุ่นให้นำเลยนะค่ะ
อันฝากกดติดตามเพจให้ให้ป้ารุ่นในเด้อค่ะเพจป้ารุ่นพาเพลินค่ะซื้อชื่อเดียวกันกับชื่อช่องอัน YouTube เด้อค่ะป้ารุ่นพาเพลิน
ป้าอยากได้อันมีเหรียญขึ้นข้องป้าเจียว
<laughs> ฝากติดตามให้ป้ารุ่นในเด้อค่ะให้ครบหมื่นคนในไว้เด้อค่ะจังเพิ่นจะสิสร้างรายได้ได้
เอาไปได้ก็จะได้บ่ถึงพัน
เดี๋ยวนี้เขาจะได้พันกว่าบ่
พันพันนี่ละ
อืม ป้ารุ่นเหมือนแม่เทพจังเลยว่าซั่นหลานแม่เทพจ้า
เจียว
หืม
คันเฮาสิเอาเพิ่นซะแท้เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดปุรุษหนีนะ
ต่างจังสันนาริตาน่ะ เนี่ยทำไมป้ามัดผมให้ลูกมันจังสวย มันจังบ่ตุบงุบ
เนาะ
สวัสดีค่ะป้าจะวันนี้น้องใส่ชุดสวยจังจังมาก็จะถอดให้ละค่ะว่าตัวใหญ่โพดใหญ่อยู่เนาะ
แล้วตุ่มยม
เออเจ้ามันจะถอดให้ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้แม่แพ้วพราวกัน น้องเครียดนอนบ้านแพ้วพราวนานแล้วค่ะหลังที่มีพี่กักตัวไม่ได้ไปนอนนานแล้วแม่นค่ะ น้องเครียดนอนบ้านแพ้วพราวค่ะบ้านหลังนั้นบ่ทันได้นอนค่ะพุ่นล่ะให้น้องใหญ่เป็นสาวมีครอบครัวค่ะจั่งสิให้น้องไปอยู่
นอนแต่สามคืนจะขึ้นบ้านแรก
<laughs> นอนนอนแต่สามคืนกับแม่ยายค่ะแม่ยายพานอนสามคืนอยู่ ป้าแจ๋วบ่มีลูกค่ะมีแต่หลานสาว สวัสดีค่ะป้าแจ๋วและคนสวยนาริตาเห็นแวบแรกนึกว่าแม่เทพว่าซั่น พ่อกับแม่สำบายน้อว่าซั่น อันเพิ่นบ่สำบายดอกค่ะเพิ่นทำงาน <laughs> ส่วนเพิ่นจะเฮ็ดอันคิดคอนเทนต์เฮ็ดไลฟ์สดเพิ่นแล้วค่ะเพิ่นก็เมื่อยป้าก็เอามานอนนำอันหกอาทิตย์ละสองมื้อสองมื้อสามมื้อ
มาเฮ็ดเอาช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน
วันนี้หนูนาริตาดูโตขึ้นเยอะเลยเนาะป้าแม่นค่ะเพิ่นเป็นสาวแล้วนาริตานะ
มันจะใส่สีเหลืองนี่เหรอ มันจะใส่เหลืองเหลืองน่ารักน่ารักนี่เหรอ
สาวสุดหลาย
จะสีเฮ็ดยังไงก็เออสีซ้อยซ้อย
กดให้แล้วค่ะป้ารุนเพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี สองพันหกอยู่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเพจป้ารุ่นในเด้อค่ะป้ารุนพาเพลิน
ป้ารุ่นอยากมีเหรียญคือของป้าเจ๋ว
เขาไปกดติดตามให้ป้ารุ่นในเด้อค่ะช่องช่องเพจป้ารุนพาเพลินเด้อค่ะ วันนี้หนูนาริตาดูโตขึ้นเยอะเลย ปานบ่มีลูกว่าซั่นเอา <laughs> แหมโทรศัพท์อยากโทรหาแม่ตินาริตา น้องเคส หยังนะ น้องเคสตอนนอนหรือเหลือยังคะอิหยังน้อบ่เข้าใจค่ะ อันพิมพ์มาใหม่แหน่เด้อค่ะป้าแจ๋วบ่เข้าใจแหม เบิ่งไลฟ์พ่อกับแม่แล้วเมื่อคืนมาเบิ่งนาริตะกับตาการมักตอนไห้น้ำตาว่าซั่น <laughs> ไห้งางๆนำพยากาศได้ไหมป้า
บ่รู้ล่ะ
มันเพื่อนนี่บ่
เออ ไห้งางๆน้ำตา ป้ารุ่นอายุเท่าใดเกาะ
สี่สิบสามจ้า
สี่สิบสามจ้า น้องเคสเป็นลูกไผขออนุญาตถามจ้าว่าซั่นน้องเคสเป็นลูกน้องชายป้ารุ่นจ้า เป็นอ้ายป้าอู เป็นลูกน้องชายป้าอู
เดี๋ยวยังก็ลูก
เมื่อคืนพี่เคสน้องนาริตาสวยมากเลย ขอบคุณค่ะ นาริตาเหมือนคุณยายเทพมากป้าแจ๋วค่ะ กับคุณยายเทพหน่อยเนาะค่ะเนี่ย
แม่แม่แม่
บูคือไหนแนวขาดเอวคือเถอะวะ อีหนู
สุดมันเป็นไง
ฮะ
แม่สุดจังหวัดใจ
คือไหนแนวขาดเอวคือเถอะวะ
ไอ้หมูพอง
น้องเคสกับน้องนาริตากับซ้ำลูกป้าแจ๋วแล้วเนาะจ้าป้าแม่นจ้า สวัสดีค่ะป้าน้องนาริตาคนสวยน่ารักทั้งป้าทั้งหลานขอบคุณค่ะ มื้อเช้าดูเอาอูแล้วรอบนึงตอนนี้ป้ารุ่นมาเปลี่ยนกะกับอันอาแจ๋วกับป้าแจ๋ว
มาเอาซอยกัน
มาเอาซอยกันค่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็น
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ผู้เดียวเป็นลมแห่
เป็นลมเมื่อคืนใครอยู่ไอ้เคนเอาซอย เมื่อคืนนอนตะเว็นให้ไอ้เคนก็ได้
อืม
นอนตะเว็นนั่น สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วสวัสดีค่ะ
อืม อืม
นาริตาสาวน้อยร้อยชุดค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วน้องนาริตาน่ารักที่สุดเมื่อคืนจัดให้คู่จิ้นเต็ม ค่ะ
อันเอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอยากลื้อเด้อเจียว
หลอกสุด
เลือเอามือไหนก็เลือเอา ยังล่ะลูก
ไปเร็วโพดนะเกียวไง
ตุตะน้อยกะตุตะน้อย
โบเบ อะโบเบ นั่นนั่นไล่มาแล้วไล่มาแล้วจ้า
จักโมงเลยเดี๋ยวนี้ ค่ะสำหรับไลฟ์นี้ป้าแจ๋วก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวอั่นจักหน่อยจั่งจะมาไลฟ์ให้เบิ่งใหม่ไลฟ์เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ <laughs> ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องป้าแจ๋วแหน่เด้อจ้าป้าแจ๋วน้องนาริตาแล้วก็ฝากติดตามเพจให้ป้ารุ่นนำแหน่ป้ารุ่นพาเพลินค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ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  บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจ้า